ดีครับวันนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับวิธีการ เติมเงินเข้ากระเป๋าตังค์นะครับแอปกระเป๋าตังค์นะครับอ่านี่นะครับแอปกระเป๋าตังค์นะครับก็ให้เราจิ้มไปที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จิ้มไปที่แอปตัวแอปไปเลยนะครับอ่า จิ้มปึ้งเข้าไปนะครับอ่าพอเข้ามานะครับตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกใส่รหัสพินหรือว่าใส่การสแกนลายนิ้วมือนะครับผมก็จะสแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะครับ อ่าพอสแกนเข้ามาปุ๊บนะครับอ่าตอนนี้เราก็ไปที่อ่าตัว G-Wallet นะครับนี่นะครับไปนี่นะครับอ่าตัว G-Wallet ตัวนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ตรวจสอบยอดเงินของเรานะครับอ่ายอดเงินของเรานี่ตอนนี้เหลืออยู่อ่ายี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมเข้าไปตรงนี้นะครับอ่าก็กดไปที่เติมเงินเข้า G-Wallet ครับตรงนี้นะครับอ่ากดเข้าไปที่แป้นเขียวตรงนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็มีช่องทางนะครับในการที่จะเติมเงินเข้า G-Wallet เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกร ที เอ็ม บี กรุงเทพกรุงศรีนะครับออมสินธนชาตินะครับแล้วก็ธกส ยู โอ บี ประมาณนี้นะครับเราก็จะเลือกนะครับผมจะเติมด้วยกรุงไทยแล้วกันนะครับ ก็กดไปที่กรุงไทยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะถามว่าเราจะ แบบไหนนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบ อ่านะครับสามารถที่จะอันที่หนึ่งนี่ก็คือผ่านแอปกรุงไทย next นะครับอันที่สองอ่า คิว อาร์ พร้อมเพย์ก็คือเติมแบบพร้อมเพย์นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือเติมได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับอ่าผมจะเติมแบบแรกนี้แล้วกันนะครับนี่แบบอ่าตรงนี้นะครับก็จิ้มเข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับตรงนี้สำคัญนะครับให้เราทำการนี่นะครับกดตรงนี้นะครับคัดลอก อ่าหมายเลข G-Wallet สำหรับ ไอ ดี การเติมเงินตรงนี้ไว้นะครับอ่าเราก็คัดลอกไปเลยครับกดที่คัดลอกนะครับ อ่าเมื่อคัดลอกเสร็จปุ๊บนะครับอ่าผมจะพักเอาไว้นะครับพักอ่าพักตรงนี้เอาไว้แล้วผมก็จะไปที่ อ่ากรุงไทย next นะครับอ่าวันนี้ครับผมก็เปิดเข้าไปที่แอปกรุงไทย next นะครับ กดที่กรุงไทย next นะครับ อ่าพอกดกรุงไทย next อ่าก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับอ่าให้เราไปที่คำว่า อ่า เติมเงินนะครับให้ไปที่คำว่าเติมเงินตรงนี้นะครับนี่นะครับเติมเงินนะครับกดไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสผ่านสำหรับการเข้าใช้งานแอปกรุงไทย next ของเรานะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอแบบนี้นะครับให้เรากดไปที่เติมเงินเข้า G-Wallet นะครับตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้าไปที่ G-Wallet ตรงนี้นะครับอ่ากดเข้าไปได้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับอ่าวางนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับวางใส่อ่าหมายเลขสิบห้าตัวโดยการกดแช่เข้าไปที่ที่ใส่เข้าไปในในตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ อ่ากดแช่เข้าไปนะครับอ่าแล้วมันก็จะมีคำว่าวางนะครับแล้วเราก็กดไปที่วางนะครับ อ่าหมายเลขก็จะเข้ามาทีนี้เราจะเติมเท่าไหร่นะครับอ่าเราก็กดไปที่จำนวนเงินนะครับอ่าผมจะเติมเข้าไปสักหกร้อยแล้วกันนะครับอ่าหกร้อยนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ให้กดไปที่คำว่า อ่าถัดไปตรงนี้นะครับอ่ากดถัดไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดยืนยันครับกดมาที่ยืนยันนะครับเพื่อเป็นการยืนยันการโอนเงินเข้า G-Wallet นะครับ กดได้เลยนะครับ อ่าแค่นี้ครับก็ก็คือเสร็จกระบวนการนะครับอ่าผมจะกดไปที่เสร็จสิ้นเลยนะครับ นี่ครับเงินก็จะถูกอ่าหักนะครับจากบัญชีกรุงไทยแล้วก็เข้าที่อ่า wallet นะครับทีนี้เราจะกลับไปดูที่อ่า wallet นะครับกลับไปดูที่ wallet นะครับ อ่าเห็นไหมครับยอดเงินนะครับยอดเงินก็จะเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้มียี่สิบสี่บาทนะครับก็เงินก็เข้ามาอีกหกร้อยก็กลายเป็นอ่าหกร้อยยี่สิบสี่บาทแล้วก็เราก็สามารถนำไปใช้กับอ่าเราชนะนะครับแล้วก็อ่าสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันได้เลยนะครับตอนนี้ อ่านะครับเดี๋ยวก็ขอตัวไปใช้ อ่าสิทธิ์คนละครึ่งก่อนนะครับ